สวัสดีครับ พบกับผมนายมนัสวนะ ในช่อง YouTube โรงเรียนบ้านนามกุยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอสื่อนวัตกรรมนะครับ สื่อนวัตกรรมนี้มีชื่อว่า วงล้อไม้หนีบนะครับ สื่อ วงล้อไม้หนีบนี้นะครับ จะมีรูปร่างนะครับเป็น ทรงกลมหรือเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ อยู่ที่นะครับ อยู่ที่เราจะ สร้างสรรค์มันออกมานะครับ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ มันจะไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับ นะครับ สาเหตุที่นะครับทำสื่อวงล้อไม้หนีบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยในการแก้ปัญหาในการเรียนในรูปแบบเดิมๆนะครับ ที่เรียนกับหนังสือเปิดหนังสือหรือแบบให้ท่องจำนะครับ แล้วก็ นะครับก็จะทำให้เด็กเกิดความเบื่อหน่ายนะครับ ไม่ค่อยอยากเรียนไม่สนใจเรียน นะครับ ก็เลยคิดทำสื่อวงล้อไม้หนีบนี้ขึ้นมานะครับ สื่อวงล้อไม้หนีบนี้นะครับ เราจะใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างไรนะครับ เราก็ใช้นะครับ มันมีหลายรูปแบบนะครับ อาจจะนำมาใช้นะครับ ช่วงแรกก็คือนะครับ ก่อนเข้าสู่บทเรียนอาจจะใช้ในการเข้าสู่บทเรียนนะครับ แนะนำว่านะครับ อวัยวะภายในมีอะไรบ้างนะครับ มันจะคู่กับอะไร นำมาจับคู่กันนะครับ หรือใช้เป็นเกมนะครับ ใช้เป็นเกมในการเรียนการสอนนะครับ ใช้เป็นเกมการเรียนการสอนหรือใช้เป็น เนื้อหานำเข้าสู่บทเรียนหรือจะใช้ในการเรียนการสอนรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ได้สื่อวงล้อไม้หนีบนี้นะครับ เราใช้ สอนได้ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 นะครับ เพราะว่าเนื้อหาสื่อวงล้อไม้หนีบนี้จะไม่ตายตัวนะครับ อาจจะนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะภายในอวัยวะภายนอกนะครับ อาหารหลัก 5 หมู่ธงโภชนาการ หรือนะครับ กีฬาต่างๆ อุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ หรือพวกกีฬาเกม สื่อวงล้อไม้หนีบนี้นะครับ มันจะใช้ในรูปแบบเป็นเกมนะครับ เกมจับคู่ให้เอานะครับ สิ่งนี้มาคู่กับสิ่งนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ไหนตาตาคู่กับอะไร จะเป็นรูปภาพนะครับจมูกนะครับก็คู่กับ นี่คือจมูกก็มาหนีบกัน นี่คือจมูก ประมาณนี้นะครับให้คือการจับคู่นะครับเดี๋ยวจะสาธิตนะครับ ในการนำไปใช้ในการเรียนการสอนนะครับอาจจะนะครับให้เด็กแยกเป็นนะครับเราก็เอามากองรวมกันถอดออกมากองรวมกันนะครับแล้วก็แจกเด็กไปคนละแผ่นแจกเด็กคนนี้1คน เกี่ยวกับ อุปกรณ์กีฬาชนิดของกีฬานะครับหรือแจกเด็กอีกคนนึงก็คือเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกนะครับแจกเด็กคนนี้คือเกี่ยวกับ กีฬาชนิดของกีฬานะแล้วก็แจกเด็กอีกคนนึงก็คืออุปกรณ์กีฬานะครับ ก็ให้เด็กแล้วก็ เป่านกหวีดหรือให้เด็กเริ่มนะเด็กก็จะวิ่ง แย่งกันนะครับนี่คืออะไรนะครับเด็กก็จับได้มาค้นหาในกองรวมกันปุ๊บ นี่คือวอลเลย์บอลก็หนีไปวอลเลย์บอลนะครับนี่คือไหนหาประมาณนี้นะครับ ฮอกกี้นะครับ ปั๊บจับคู่กันนี่ครับ บาสเกตบอล ลูกเทนนิสอะไรพวกนี้นะครับก็จับคู่กันประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วครับประมาณนี้เด็กก็ ถ้าไหนหนีบได้ครับก็จะเป็นผู้ชนะนะครับใครหนีบได้แบบนี้ปุ๊บสมมติหนีบได้ ปุ๊บ ผมชนะแล้วนะครับเสร็จก่อนก็จะเป็นผู้ชนะแล้วก็ให้เด็กก็มาอธิบายว่าสิ่งนี้นะครับนี่คืออะไรลูกแบดมินตันนะครับ ลูกแบดมินตันคู่กับลูกแบดมินตันนี่ลูกฟุตบอลคู่กันเด็กก็จะนะครับจะเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นเด็กเกิดความสนุกสนานเด็กนะครับได้แข่งกันนะครับเด็กก็สนุกสนานนะครับเด็กรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเด็กไม่เกิดความน่าเบื่อหน่ายนะครับสิ่งที่ตามมาคือเด็กอยากที่จะเรียนเข้าใจเนื้อหาที่สอน นะครับเด็กตั้งใจเรียนมากขึ้นนะครับผลลัพธ์ของมันก็คือเด็กเกิดความสนุกสนานนะครับ นี่คือสามารถนำไปใช้ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้แค่รายวิชาสุขศึกษานะครับ แต่สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งนะครับเด็กอนุบาลก็ใช้ได้ทั้งคณิตศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษใช้ได้ทุกรายวิชานะครับอยู่ที่นำไปดัดแปลงประยุกต์ใช้ให้เข้ากับรายวิชานั้นๆนะครับ สำหรับผมนะครับในรายวิชาสุขศึกษาก็นะครับ ก็ขอฝากนะครับขอฝาก ช่อง YouTube โรงเรียนบ้านนามกุยนะครับฝากเข้าไปนะครับ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับครูโรงเรียนบ้านนามกุยในการนำเสนอ นะครับคลิปวิดีโอสื่อนวัตกรรมแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะครับสามารถนำไปใช้ต่อยอดนะครับให้กับคุณครูหลายๆท่านนะครับไปใช้ในการเรียนการสอนกับโรงเรียนของท่านนะครับหรือเข้าไปติดตามนะครับครูก็จะนะครับ จะสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ